ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดเฮียเฟิร์สนะครับในวันที่ 9 นะครับพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2566 วันนี้ผมก็มีฟุตบอล1คู่มาวิเคราะห์กันให้รับชมแบบนี้ทุกๆวันนะครับวันนี้เราจะไปกันที่ฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับจะเป็นคู่ของทางด้านสลาเวียปาร์คนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโรม่านะครับเราไปดูราคากันเลยสำหรับราคาของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เปิดมาที่เสมอนะครับส่วนสกอร์สูงนะครับอยู่ที่2ลูกควบนะครับ ไปดูสถิติของทั้งคู่กันบ้างดีกว่าสำหรับสถิติของทั้งคู่นะครับจากเลกแรกที่เจอกันในบ้านของโรม่านะครับโรม่าก็สามารถเก็บชัยชนะมาทางด้าน2-0นะครับเหนือทางด้านสลาเวียปาร์คนะครับส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์คถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงหลังพวกเขาเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะมาได้3นัดนะครับและก็แพ้ไป2นะครับส่วนการเล่นเป็นเจ้าบ้านของพวกเขาถือว่าทำได้อย่างดีนะครับ5นัดของพวกเขาเนี่ยชนะมา3นะครับเสมอ1และแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฟอร์มของทีมมาเยือนอย่างโรม่านะครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดต้องบอกว่าพวกเขาถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับ5นัดของพวกเขาเนี่ยชนะมาถึง4นะครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนของโรม่านะครับต้องบอกว่าฟอร์มของเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ5นัดเนี่ยชนะมา2เสมอ1และก็แพ้ไป2นะครับเราไปดูตารางคะแนนของกลุ่มนี้กันดีกว่านะครับกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่ม G นะครับโดยในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับ2ของกลุ่มนะครับ แข่งไปแล้ว3นัดนะครับชนะ2นะครับแพ้ไป1นะครับยิงได้8ลูกและเสียไป2ลูกนะครับส่วนทีมเยือนอย่างโรม่านะครับอยู่อันดับ1ของกลุ่มนะครับแข่งไปแล้ว3นัดนะครับเก็บชัยชนะมาทั้ง3นัดรวดเลยนะครับยิงไป8ประตูนะครับและก็เสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับเราไปดูความพร้อมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับความพร้อมในของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนอย่างซาลเวียปาร์คนะครับผลงานต้องบอกว่าในรอบแบ่งกลุ่ม3นัดแรกนะครับพวกเขาคว้าชัยชนะไป2นัดนะครับและก็แพ้1นัดนะครับหลังลงจากฝูงของกลุ่มนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับจะไม่มีทางด้าน ปีเตอร์เฟปซิกนะครับทาราสนะครับคาซาลาบานะครับและก็ทางด้านวันสลานนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับหมดสิทธิ์ใช้งานส่วนแผนการเล่นวันนี้จะมาในแผน 3-4-1-2 นะครับโดยแนวรุกจะวางทางด้านคอนนาดนะครับวอลเลมนะครับคอยสร้างสรรค์เกมนะครับสนับสนุน2หัวหอกตัวเป้าอย่างทางด้านมิกฟานบูเลนกับทางด้าน โมจีซิติวนะครับเป็นหน้าคู่สำหรับวันนี้ส่วนทีมมาเยือนอย่างโรม่านะครับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่ม3นัดแรกต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยการเก็บชัยชนะไปทั้ง3นัดรวดนะครับหลังจากฝูงของกลุ่มนี้อยู่นะครับส่วนตัวผู้เล่นวันนี้นะครับจะไม่มีทางด้าน มารัตคุมบูลานะครับคิสมอลลิงนะครับและก็เลโอนาร์โดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับส่วนแผนการเล่นวันนี้นะครับจะมาในแผน 3-5-2 นะครับแดนกลางจะวางทางด้านไบอันนะครับคิตันเต้กับทางด้านเลอันโดนะครับปาเลเดสนะครับคอยปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกหน้าคู่ในแดนหน้าอย่างทางด้านเปาโลเดเบล่าและก็โรเมโลลูกากูสำหรับวันนี้นะครับส่วนสำหรับทัศนะของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าถ้าพูดถึงในกลุ่มนี้ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับทั้งคู่ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งคู่ในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าถ้าดูจากประสบการณ์ของกุนซือและต่างๆนะครับผมมองว่าเป็นฝั่งของทีมเยือนอย่างโรม่านะครับที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์มากกว่าในถ้วยนี้นะครับเป็นถึง แชมป์ด้วยนะครับเมื่อก่อนนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับความเก่าของพวกเขามีอย่างแน่นอนนะครับสรุปเลยดีกว่านะครับขอไปต่อทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างโรม่านะครับในราคาเสมอนะครับจัดไปเลยนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับแอดมาได้ที่ @ff99 นะครับในกลุ่มการันตีให้อย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ